สวัสดีจ้า เจ๊เตยรีวิวนะ วันนี้จะพามากันที่ซูกิชิบุฟเฟ่ ก็คือซูกิชิเนี่ยเขาเปิดไลน์บุฟเฟ่แล้วนะจ๊ะ แล้วก็มีหลาย หลายราคาให้เลือกกัน ตั้งแต่แบบแพลตินัมอะไรเงี้ย silver อะไรเงี้ย ซึ่งก็แตกต่างกันที่ของแหละ ถ้าใครชอบกินเนื้อชอบกินหลากหลายก็กินกินแพ็คใหญ่ๆก็ได้นะ แต่วันนี้เลือกจะเลือกกินที่ silver ก็พอ จะกินแค่แซลมอนอะไรเงี้ย ในแพ็คที่กินนะ ก็จะมีเนื้อให้เลือกหลากหลายแหละ เนี่ย ก็มีเนื้อออสเตรเลียเนื้ออะไรนะ คนกินเนื้อก็น่าจะชอบอยู่นะ ส่วนเราก็นี่เลยเบคอน เบคอนที่นี่คืออร่อย อันนี้ก็พวก เนื้อและหมู อันนี้เนื้อน่าจะจานดำ
มาแล้ว
ที่นี่ก็จะมีซีฟู้ดก็คือปลาหมึกกับแซลมอนอะไรเงี้ย แซลมอนเขาโอเคเลยนะ ชิ้นแบบดี อ่า เบคอน เนี่ย แซลมอนชิ้นโอเคอยู่นะแน่นๆ ใช่ จุกๆกันไปเลยจ้ะ นี่พวกเครื่องเคียงนะหลากหลาย ยำผักกาด ก็พวกจาจังเมียนอะไรเงี้ย แล้วก็แพ็คนี้ก็จะมี อ่ะ นี่ก็จะมีเป็นซุปปูพิเศษนะ ผักหอมหมูจุกๆไปเลย กินจ้า ส่วนตัวไม่ใช่สายกินกินจุกอะ แต่ ชอบความหลากหลาย เพราะฉะนั้นบุฟเฟ่ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะ ไม่เน้นปริมาณ เน้นความวาไรตี้ อืม อร่อย ต่อเลย จุกๆ ไป สำหรับซูกิชิบุฟเฟ่นะ กินแพ็คกลาง silver ประมาณคนละห้าร้อยเนี่ย ก็คุ้มค่าแล้วก็หลากหลายอยู่นะ แนะนำจ้ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย